สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆทุกท่านทุกคนนะเมื่อเช้าผมไปไอสถานีกลางบางซื่อมา เพื่อจะไปฉีดวัคซีน พอไปถึงเนี่ยคนเยอะมากๆนะเดี๋ยวจะกลับไปใหม่พอดีกลับมาส่งรถก่อนคุณลุงวิษณุแต่วันนี้ไม่ได้มานะครับให้พี่เดียมาเป็นตัวแทนในการรับรถนะครับซื้อเงินสด Isuzu D-Max นะรุ่นท็อปเกียร์ออโต้ปี 2013 จบเลยนะครับคันนี้ก็ฮอตมากนะมีแต่พี่ๆหลายๆคนโทรมา Isuzu นี่ไปไวตั้งแต่ตัวแคปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ไปไวนะครับค่อนข้างไวเพราะอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยกระบะเนี่ยนานๆตอนเนี้ยไม่ได้มาบ่อยๆ นะ3 เดือน 4 เดือนมาที นะพอมาปุ๊บก็แป๊บเดียวนะพอรถสวยด้วยนะฮะไอเราก็โม้เยอะเห็นไหมบอกเลยว่ามันสวย <laughs> บอกอันนี้โม้ได้นะขายได้แล้ว <laughs> นะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ ผมว่านะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่มองหา7ที่นั่งนะเป็นรถครอบครัวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่คุ้มค่าคุ้มราคานะฮะได้7ที่นั่งแล้วในราคาที่ถ้าเทียบกับ Fortuner เนี่ยโอ้โหพี่ราคาต่างกันค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เป็นรถที่ใช้งานดีนะฮะทรงสปอร์ตทรงสวยด้วยนะฮะ ถ้าใครที่รอหรือว่ามองหารอคอย เพราะว่ารอดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้เดี๋ยวตอนนี้กำลังทำความสะอาดอยู่ นะครับใกล้เสร็จแล้วแหละอาจจะไม่เกินอาทิตย์นี้ตั้งราคาไงเดี๋ยวผมจะรีบรีวิวให้นะครับแล้วก็มีการปรับราคาอีก 3 คันเป็น Nissan March นะครับ 2019 นะรถใหม่ Toyota Avanza นะปรับราคาเช่นเดียวกันนะครับ ครอบครัว 7 ที่นั่งเดี๋ยวรอชมแล้วก็มีในฝั่งของ Toyota Yaris นะครับปี 2012 ตัว Minor Change นะปรับราคาอีก 1 คันนะรวมทั้งหมดปรับราคา 3 คันนะใครที่มองหาหรือรอคอยหรือกำลังหารถมือสองนะครับสภาพดีลองดูได้นะครับพี่เผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมก็กำลังมองหาบ้านเพราะว่าผมผ่อนอยู่ประมาณ ไม่ใช่ผ่อนอะเช่าอยู่ประมาณเดือน 6,000 ก็เลยคิดว่าเอ้ย เราก็เช่ามา 3 ปีแล้ว นะไม่ไหวแล้วอยากได้บ้านเช่นเดียวกันก็น่าจะดูบ้านมือสองก็ดูหลายๆที่นะช่วงนี้ก็ดูไปเรื่อยๆก่อน นะครับเผื่อถ้ามันออกได้เราก็ออกนะครับ บางทีก็เสียดายค่าเช่าเหมือนกันเช่า 6,000 อ่ะไม่มีตังค์นะ ที่กู้นี่อยากได้ตังค์ <laughs> ให้ตังค์อยากได้บ้านนะพี่เป็นไหม อารมณ์เหมือนผมจำได้ผมออกรถครั้งแรกอ่ะผมก็ไม่มีตังค์นะแต่ผมไปมองมองมองไปโชว์รูมก็ไปดูดูดูไปหอมไปลูบไปคำไปจับก่อนเดี๋ยวมันก็ได้เองอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นดูข่าวแล้วก็อย่างที่เราเห็นกันนะโอ้ยพี่เอ้ยทุกวันนี้ก็เลยมองหาอะไรมันต้องออกมาข้างนอกบ้างอะไรฮะผมนี่อยู่แต่บ้านนะผมบอกเลยนะแต่เดี๋ยวเนี่ย พอลงคลิปเสร็จเดี๋ยวผมจะไปสถานีกลางบางซื่อต่อนะครับเดี๋ยวไปต่อคิวไปรอฉีดวัคซีนเพราะว่าอะไรเขาเปิดให้อายุ ไอ้ไม่ใช่อายุน้ำหนัก100 โล นะฉีดได้ผมเนี่ย100 โล 106แล้วช่างเมื่อเช้า ฉีดได้นะครับก็ต้องไปนะฮะอะไรมาก่อนก็ฉีดไปก่อนนะครับรู้สึกว่าจะเป็นแอตตานะครับแอตตานะฮะ แต่คนเยอะนะครับเมื่อเช้าไปมารอบนึงแล้วก็เลยว่าก็เดี๋ยวกลับมาก่อนพอดีพี่เดียมารับรถด้วยนะครับแล้วก็มารีวิวรถด้วยแล้วก็เดี๋ยวก็ลงคลิปเสร็จจะกลับไปใหม่นะครับประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นี่แหละนะเพราะเขาปิด5 โมงเย็นลองไปต่อคิวต่อช่วงนี้อันตรายมากๆเมื่อเช้าดูข่าวเนี่ย 13,066 นะครับประมาณนั้นนะสูงมากนะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังไงก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับช่วงนี้เตียงไม่มีอย่าว่าแต่เตียงไม่มีเลย อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยพี่เอ้ย แค่เผาศพอะยังไม่มีที่เผาอะ บางครั้งต้องต่อคิวรอเผาอะพี่คิดดู ชีวิต ดูแล้วแบบ ประเทศเรามาถึงจุดนี้ได้ไงอะไรเงี้ย คือไม่น่าเชื่อว่าโลกแบบ มันรุนแรงนะรุนแรงมากแป๊บเดียวเองเชื้อเข้าลงปอดเรียบร้อยไม่นาน นะอย่างนั้นอย่างมันเร็วกว่ามะเร็งเองนะมะเร็งยังมีระยะเวลาทำใจนะแต่นี่แบบโอ้โหอย่างที่เห็นกันนะพี่มันอันตรายมากๆนะครับ ถามว่ากลัวไหม ก็กลัวอยู่นิดหน่อยนะครับ <laughs> แต่ถามว่าดีไหม มันไม่ดีหรอก มันไม่ดีหรอกโลกนี้เศรษฐกิจอะไรมันพังหมดอ่ะ นะ อย่างว่าเนาะ ถ้าไม่เจ็บไม่อะไรหลับไปเขาก็โอเคนะ อย่างผมเป็นขึ้นมาเนี่ยผมก็คิดในใจเอ๊ะ เตียงก็ไม่มีโอเคหลับไปสบายๆแหละไม่คิดอะไรหรอกอะไรเงี้ยมันก็มีนะพี่จุดหนึ่งของชีวิตที่มันคิดอะ เพราะเมื่อคืนผมนี่ก็นอนไม่หลับนะจะได้ฉีดยาตุ้มๆต่อมๆเอ๊ะ มันยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคิดนะเพราะเราเป็นประชาชนคนทั่วไปอะเนาะ <laughs> แต่ผมก็ไม่ได้กังวลอะไรหรอก แต่ว่ามันไม่เคยอ่ะมันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ มันคิดถึง เรื่องอื่นมากกว่านะครับตีสองตีสามบางทีมันก็สะดุ้งตื่น นะฮะนี่เรามาคุยเรื่องรถหรือคุยเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> BM ยังอยู่นะ BM นี่รีวิวมั่ว นะฮะ สนใจคันไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับ สวยมากบอกเลยว่าสวยมาก อย่างว่าเนาะคนที่ไปแล้วก็คือคนที่ ผมมองว่าเขาก็ไปสบายแล้วแหละอย่างเราโอ้โห ผมนี่เครียดนะทุกวันนี้เครียดนะ หลายคนก็คงไม่ต่างกัน อย่างว่าเนาะ รายรับเราลดลงส่วนรายจ่ายเราเท่าเดิมอ่ะดีไม่ดีมันเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำเงี้ย เห็นข่าวแล้วแบบมันสะเทือนใจอ่ะ บางคนคิดไม่ตกบางคนเครียดแฟนผมก็ยังร้องไห้เลยบางครั้ง นะฮะมันไม่มีทางออกอะไรเงี้ย นะก็พยายามเป็นกำลังใจให้สู้ๆอะไรเงี้ยให้กันและกัน แล้วอย่างผมกับแฟนผมก็บอกไปคลิปที่แล้วว่าเราก็มีกันสองคนอะเราก็มองตากันอะไรเงี้ยบางครั้งแฟนก็ร้องไห้ผมบอกไม่เป็นไรนะ แฟนก็น้อยใจอะไรเงี้ย บางทีเราพึ่งใครไม่ได้ ผมเลยบอกมึงไม่ต้องพึ่งใครหรอกเราพึ่งตัวเองแหละเอาเท่าที่เราไหวไปแค่ไหนก็ไปแค่นั้นเรื่องเครดิตก็ช่างมันไม่ต้องซีเรียสเราส่งไม่ บางอย่างเรามันไม่ทันมันไม่ไหวก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย ผมยังคิดในใจเลย ไม่มีตังค์จะไปดูบ้านทำไมวะอะไร <laughs> สวนกระแสซะงั้นอ่ะ <laughs> เพื่อมันเป็นจุดเปลี่ยนเนาะ อ่ะวนสองรอบแล้วเนี่ยวนสองรอบแล้วเนี่ย นะ ตลกเนาะที่จะไปถือสานะผมก็พูดไปเรื่อยนะ สวยไหมช่วงนี้อยากกู้ตังค์อ่ะอยากกู้บ้านเนี่ยอยากกู้เงินเนี่ย ได้มีตังค์นะมาหมุนนะ เป็นหนี้หนักเข้าไปอีกผมยังคิดอยู่แฟนเขาคิดอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรผมตามใจแฟนหมดอ่ะ ผมตามใจแฟนหมด มันก็จริงแหละพี่เราผ่อนบ้านเดือนแล้ว ตอนนี้มันขึ้น 6,000 แล้วไงแล้วผมไปดูว่าเขาผ่อนบ้านเนี่ย ถ้าซื้อเนี่ยก็ผ่อนได้ประมาณ8,000 9,000 มันก็ยังเป็นของเราใช่ไหมนี่ผมเช่าบ้านมา3 ปี 4 ปีแล้วอะนะฮะ สวยไหม ยอด นี่เราก็โม้ไปเรื่อยนะ ชีวิต <laughs> นึกถึงรถอะรถคันแรกอะ ผมยังคิดในใจนี้เราจะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วเหรอ พี่เข้าใจคนไม่มีบ้านไหม ผมนี่คนเร่ร่อนนะเนี่ย <laughs> บางทีก็ใจหายนะแบบว่าเฮ้ย ถ้าเราไม่กลับบ้านอุตรดิตถ์อะไรเงี้ย จริงๆอ่ะ ทางอาบอกว่าผมมีที่อยู่แต่ผมไม่รู้ นะผมจำอย่างที่ผมบอกความจำผมสั้นเขาบอกว่าผมไปจับฉลากได้คือแบ่งเขาแบ่งเท่ากันน่ะให้จับฉลากเอาว่างั้นผมก็ไม่รู้อะแต่ผมบอกอาบอกว่าอย่าบอกผมนะเดี๋ยวผมเอาไปจำ <laughs> นะ ของแม่เรียบร้อยหมดแล้วให้อยู่กับธกส.ตอนวัยรุ่นนี่โอ้โหใช้เงินเปลืองพี่นะอยากทำอะไรก็ทำไฟแรงอ่ะเราอยากทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้เป็นไงล่ะเรียบร้อยนะ เป็นเรื่องปกติเนาะทำธุรกิจเจ๊งเนี่ย <laughs> นี่ให้ดูครับสวยไหม แต่ก็อย่างว่าแหละพี่ยิ้มสู้อย่างเดียว ที่ดูอะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะผมตลกสุดอะไรนะ สุเทพเหรอ เขาเรียกอะไรอ่ะผมก็ลืมอ่ะ พี่เทพอะไรประมาณนี้แหละแกยังสู้อ่ะคิดดูแล้วกันแกเจ๊งไม่รู้กี่ครั้งนะแต่แกก็ยังยิ้มยังสู้อ่ะ ผมนี่นับถือแกเลย นะ ไงก็ ป้องกันนะครับให้เยอะให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับใส่แมสอยู่ตลอดเวลานะครับ หลีกเลี่ยงพื้นที่สุ่มเสี่ยงหลีกเลี่ยงพื้นที่คนเยอะๆนะครับตะกี้ผมก็ยังกลัวเลยไปสถานีกลางบางซื่อแต่ว่ามันไม่ไปก็ไม่ได้เราต้องไปต่อคิวฉีดอะแต่เราก็ต้องเว้นระยะห่างคอยป้องกันตัวเอง สวมใส่แมสให้มิดชิด แอลกอฮอล์อย่าให้ขาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ เราก็ต้องฉีดนะฮะ นี่ครับ ถ้าพูดอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะพี่นะ อย่าไปถือสาผมเด้อผมก็พูดไปเรื่อยแหละ บ้าๆบอๆ <laughs> นะฮะ เห็นว่าเนาะทุกวันนี้ความตายมันใกล้ตัวมากเลยนะ เห็นข่าวแล้วสะเทือนใจอะบางทีอะเดินเดินไปก็ล้มกลางถนนอะไรเงี้ย โหคือแบบ มาถึงจุดนี้แล้วเหรออะไรเงี้ย สู้ๆเนาะ ชีวิตนะครับ <laughs> เห็นยิ้มตลกแกเครียดนะบางทีอ่ะเมื่อวานผมนั่งถอนหายใจเป็นร้อยรอบอ่ะพี่เอ้ยหาทางออกไม่เจอ นะจนไปเปิดประตูอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เดินวน3 รอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรารอส่งมอบนะครับ มันเครียดเนาะ พอได้ออกข้างนอกก็เนี่ยเราเห็นผู้คนนะผมอยู่แต่บ้านนะพี่คิดดูแล้วกันไม่ออกบ้านเลยอ่ะ นะเพื่อนบ้านเขาจะสงสัยไหมเนี่ยอยู่แต่บ้านอ่ะ จริงๆ <laughs> แฟนผมยังไปจ่ายตลาดแล้วไปอย่างงี้นะแต่ผมมาอยู่แต่บ้านไง นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรารอส่งมอบกันครับผมของ คุณลุงวิษณุนะเป็นอดีตทหารด้วยนะครับแต่ว่าให้ตัวแทนทางพี่เดียมารับรถแทนนะครับ กับ Isuzu D-Max นะครับซื้อเงินสด ถ่ายด้วยกันนะครับพี่
ที่บอกคุณลุงนะคะคุณลุงตรงไหนไม่เข้าใจโทรหาแอร์นะคะโทรถามได้เลยถ้ามีคำถามสอบถามแล้วขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมดูท้ายช่วยครับพี่ เรียบร้อยครับผม ทำอะไรครับ ทำไปเลย โอเค เรียบร้อย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวก็ผมว่าผมต้องยกยอดนะคันที่ว่าปรับราคาเดี๋ยวยกยอดไป ไม่เสาร์ก็อาทิตย์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องเดินทางไป สถานีกลางบางซื่อนะครับ เพราะว่าต้องไปต่อคิว เดี๋ยวรอฉีดวัคซีนไปดูก่อนนะครับ ว่าจะได้ฉีดไหมนะถ้าไม่ได้ฉีด พรุ่งนี้ผมมารีวิวให้นะครับ เป็น นิสสันมาร์ช โตโยต้าแวนซ่าแล้วก็โตโยต้ายาริสนะครับ แต่ถ้าได้ฉีดเนี่ยก็ ต้องรอพักฟื้นนะครับ รอ ดูสถานการณ์ก่อนว่าไหวไหมนะครับ ถ้าไหวก็จะมารีวิวให้นะครับผม งั้นต้องขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวขอยกยอดแล้วกัน นะครับเนาะสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวต้องไปฉีดวัคซีนก่อนนะครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เดียด้วยนะครับ นี่ ให้ดู รู้สึกว่า เพราะว่าถ้าถ่าย3คันเนี่ยผมไม่ไหวแน่ นะครับ ไปรอต่อคิวยาวด้วย เดี๋ยวเป็นลมก่อน <laughs> เงื่อนไขน้ำหนัก100 โล นะครับ ไปแล้ว ขอบพระคุณคุณลุงวิษณุด้วยนะครับ แล้วก็พี่เดียด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนสนใจก็ลองดูได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ ซื้อเงินสดรับรถพร้อมเล่มก็ได้เลยนะ ดูรถไม่ถูกใจนะจองเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองทุกบาททุกสตางค์นะครับพี่นะไม่ต้องกลัวการจองแล้วก็มีคันเก่าเนี่ยแนะนำให้เอามา turn ได้นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรอย่างที่ผมบอกแหละก็โควิดอย่างเดียวเลยช่วงนี้นะครับ ระมัดระวังตัวกัน แล้วก็ตั้งการ์ดให้สูงๆนะครับ สวมใส่แมสนะครับตลอดเวลาเวลาออกนอกบ้าน นะฮะ ZX นะ Vios 2013 CNG ในยาริสตัวนี้ที่ปรับราคา นะครับ Jazz 2011 15 City 2013 CNG นะฮะ Vios รุ่นท็อป 2006 นะ City นะ ยังอยู่นะครับ CRV Civic 2010 Nissan Almera เพิ่งปรับราคา แล้วก็ Pajero มาใหม่นะครับสำหรับวันนี้ไปละ ใครสนใจยังไงวันเสาร์มาดูได้วันอาทิตย์หยุดนะครับ ถ้าจะมาวันอาทิตย์จริงๆ รบกวนโทรนัดนะครับ สนใจยังไงก็โทรได้เลย 0852491987 นะครับ 0852491987 นะครับกิจ ครับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ขอให้ปลอดภัยจากโควิดนะพี่นะ